ผม Mr. Jafar นะฮะ แล้วก็วันนี้เราจะมา สอนทำ airdrop นะครับ airdrop ของเกม fourgods นะครับ fourgods ก็เกมคล้ายๆเกม Mia 4ครับที่จะเปิดเร็วๆนี้นะครับ อันนี้จะเป็น airdrop นะฮะ คือบางคนก็ทำไปแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ทำทีเนาะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ทำเหมือนกันก็ แวะมาทำด้วยกันได้นะครับ อันนี้จะทำพร้อมๆกันเลย ตัวเกมเนี่ยเปิดภายในเดือนนี้นะ ถ้าไม่เลื่อนนะครับ แล้วก็ระยะเวลาการทำ airdrop เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าจนกว่าเกมจะเปิดเนาะ รายละเอียดคร่าวๆเพื่อนๆก็ลองไปอ่านกันดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเริ่มลงมือทำก่อนเลยแล้วกันเนาะ อย่างแรกก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะฮะ ล็อกอินเสร็จปุ๊บก็ กดไปเลย อันแรกเขาให้ติดตาม Twitter นะครับ ก็ เข้าไปกด follow ให้เขาก่อนเนาะ <coughs> follow เสร็จแล้วนะฮะ กด continue เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็เป็นการ retweet นะฮะ กดเข้าไปเลย แล้วก็กด retweet นะครับ Retweet ผมรีเรียบร้อยแล้วครับ ก็กลับมา กดไปที่เดิม ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เขาให้ทำอะไรก็ทำตามที่เขาบอกไปเลยฮะ ก็จะมีขึ้นแจ้งเตือนอย่างนี้อยู่เนาะ มาพูดถึงตัวเกมกันหน่อยนะฮะ ตัวเกมก็จะเป็นเกม MMO ครับ RPG นะฮะ ก็รูปแบบคล้ายๆ Mia 4 เนาะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนระบบอะไรต่างๆยังไงเนาะ ซึ่งกิจกรรมเนี้ยเขาแจก airdrop นะฮะ ก็ แจก1เหรียญด้วยนะครับ รู้สึกว่า แจกเหรียญเกมเลยนะฮะ ผมขออ่านสักครู่นะครับ ยังไงก็มาทำไว้นะฮะ เป็นการสุ่มแจกนะ อาจจะไม่ได้ทุกคนนะครับ ให้กดติดตาม Twitter Facebook YouTube นะฮะ แล้วก็ ช่อง Discord นะ เอาผมมีปัญหาเรื่อง ตัว Discord นะฮะ เข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวข้ามไปก่อนก็ได้ครับ เพื่อนๆก็ ลองไปกดเข้าดูนะครับ ผมข้ามไปก่อนนะ ต่อไปก็เป็นการ Get Google Play เนาะ ผมลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว อันนี้ wemix ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นเอากระเป๋า wemix มาใส่นะครับ ก็เอาเลขกระเป๋ามาใส่นะฮะ แล้วก็กด continue เหมือนเดิมเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการหาเล็บนะครับ ก็คือเอาลิงก์ตรงนี้ครับแชร์ให้เพื่อนๆมาสมัครต่อจากเรานะครับ เพื่อที่เราจะได้ลุ้นรับรางวัลมากขึ้นนะครับ คร่าวๆจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะผมกดมือลั่นไปโดน สักครู่นะฮะ ครับเพื่อนๆก็ถ้าทำเสร็จแล้วก็อย่าลืม กดติดตามแล้วก็ มีปัญหาหรือว่าสอบถามตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะอ่านแล้วก็ตอบกลับทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะมีกิจกรรม airdrop อะไรเพิ่มเติมก็รอติดตามดูนะครับ สวัสดีครับ